สวัสดีครับท่านผู้ชม มาอยู่ช่องแจ้นพาเลาะครับ วันนี้มา ยกกุ้ง ไป ดักไว้แต่วาน บรรยากาศเช้าๆ ทุ่งนา มันดักอยู่หมายทุ่งนาครับ ไม่ว่าเน็บถุงกันตรงไหนนะ ไม่ว่าเน็บถุงกันตรงไหน ต้นไม้ ไปยกเทแล้วก็ถือไป มาครับ อันแรก แช่ไปข้ามคืน โอ้ย เป็นจ้อยเลย เฮ้ย ยกมา ยกมา กบ กบ
กบอีกแล้ว
กบ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้องใส่ ต้องมีถุงใส่ด้วยนี่ ใส่คุไม่ได้
ไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวจับไว้
ใส่ไปทางนี้เลยวะ
ฮุบ
ฮุบไปเลย
เดี๋ยว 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 มันจะออกไหม
จะออกได้นี่
ฮุบแล้วก็ใส่ไปเลยก็ได้
เนี่ยมันออก
เออ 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 ม้วนม้วนไว้ ม้วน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 ให้มันอยู่ตรงมุมเดียว เออ แหละ เออ มัดได้ก็ได้ นี่กบเขาเลย มัดได้แล้วก็ใส่ไว้ในนี่เลย แล้วไปเทบ้านทีเดียวก็ได้ ง่ายดี ระวังเต็มดันข้างล่างรุดเนี่ย กบเขาเสย อันแรกก็หมานเลยครับผม กบ ตัวน้อย ออกไหม เทวางไปเลย ไม่รุดแล้ว เออ เดี๋ยวทับกันแล้วอันก็อยู่ละ เอา เอา เออ ไป มีสองเลย ไอ้กบอีกแล้ว ปลาซิวเฮ้ย ไม่กระโดด กบอีกแล้ว โอ้ ปู ฮุบเลยไหม หรือเคาะใส่เลยวะ ฮุบเลยเนาะ ถ้าเคาะใส่นี่เดินตายหมดแล้วปูเนี่ย ฮุบเลยก็ได้ ก็เคาะมันล้มไปข้างล่าง
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่ว่ะ กุ้ง
เออ ปูมันจะไม่เกาะนี่ขาดไหมวะ เกาะไหม พี่เทเลยวะ แต่ปูมันจะหนีบไหมเฮ้ย ใส่ไปเลย เดี๋ยวค่อยไปเทข้างนอกก็ได้ เดี๋ยวค่อยเอาแต่กบออก ไม่ต้องมัดหรอก ใส่ไปเลย เออ ไปครับ อันนี้แล้วเนี่ยไม่มีของใส่เหยื่อ วัวหอยเข่าอ่ะอันนี้ เสียงวัดกันไหนก็อันนี้รู้เลยเอ้ากบอีก
โอ้
<laughs> ตัวใหญ่ด้วย โอ้ยสองตัวเลยได้ครัวเลยเฮ้ย โอ้กบ เขาไม่สามสี่อันเนาะ <laughs> ได้ไหม ไปได้ไหม เออ ตัวใส่ลอยอยู่ตายเฉยเนาะ
จมน้ำตาย
กบจมน้ำตายเฉย นะครับ มีแต่แต้มงามๆเอ้าลอยอะไรวะ เราให้มาลงน้ำเลย ไปครับอันที่สี่ครับ สามอันผ่านมามีแต่แต้มงามๆ กบอีก <laughs> ปู โอ้ โอ้ปลาหมอ ไป ไม่ไปเคาะทีเดียว ไปต่อ บรรยากาศเช้าๆครับสระ นี่แหละ ปูหอย โอ้อันนี้หอย
หอย
กุ้งไม่ค่อยเข้าอันนี้เนาะ อันนั้นไม่มีเหยื่อได้เสยเนาะ ได้กบเสย ไม่มีของใส่เหยื่อ แต่ว่าเอาเข่าโรย ใส่ข้างในมันก็เลยเข้าไปครับ มีปลาขึ้นไหม ต้องเอารอบมาใส่รอบมาวางไว้เฉยว่าเขาเลย กุ้งกระโดดลงแล้วปูเนี่ยหอย
หอย
อันนี้คือกุ้งไม่ค่อยเข้าวะ ใช่ไหมอ่ะ ตกใจหมดหามเลย อันนี้
นี่แหละที่ได้โก้เมื่อคืน
เออ อันนี้ได้ไหม
อืม
<laughs> ได้ปูหน่อย ปลา ไปอีกอันอีกอันอีกสามอันอีกสี่อัน เออเออเออลื่นลื่น อีกสามอันสุดท้าย อันนี้กุ้งกับเขาร้ายปะ เนี่ย สองอัน ใคร ไอ้กุ้ง โดนไหม อะไรวะ ปูตัวหนึ่ง แต่กลางวันปูเขาดีกว่าด้วยเนาะ เออเออหมดแดงกัด โอ้ยหมดแดง อ้ายหมดแดงกัดอ้าย เยอะหมดแดง โอ้ นี่เป็นไง
มับ
กุ้ง
ใส่ขวดโกปีแล้วนี่ ใส่ไปไหนพอดี
แยกกันเถอะเสียรสชาติ
เท่เนาะ
ไปเทอยู่บ้าน ที่นี่หาของใส่ ไปครับ เดี๋ยวไปเทอยู่บ้านเทนี่มันไม่มีของใส่ เดี๋ยวไปดูผลงานรวมอยู่บ้านครับผม เจอกันครับ
มันจะดู อ๋อเห็นเห็น อืมเขายังไม่ได้เลย
ไป
เออ เชือกเนี่ยเชือกมันยาว
เทใส่นี่ หมดตั้งน้ำมาจากขันนะมาเทใส่ เคาะให้หมด
เดี๋ยว
รุดแล้ว อ่ะคุณรุดไว้
อะไร
ข้างล่าง
ก็ไม่แก่ ไหนเอามือออกไปจิตรัตตอนนี้ลงก่อนลูกเออ ไม่จะได้ลงไป สลัดไงก็ลงมันหมดเออ
เตรียม
นี่ดักรันนี่อีกทะลวงเลย
ไหนรันนะ มันจะน้ำไหลมันจะเข้านี่ไปไร
ไม่รู้
มันน้ำมันไหลอยู่ไหม กบอันนี้จับแกวะน้องแกมึงมัดไว้
ยกไปทั้งคางนี่ก็ได้ดินี่มัดไว้
มัดไว้อยู่
ใส่ไหนใส่กระมังเลย
เอ้ยใส่กระมังเลย
พอไหม
พอ เข่าสองตัวใส่กบ ตัวหนึ่งตาย ตัวที่ไม่มีไอ้กระบอกอาหารน่ะ
โยน
เออบีบเอวไว้
จักมือต้องใส่ตอนเวลาโยนลงมันออกก็ล่องนี่แหละวะไม่ยังไงก็ใส่ไปอยู่
แกดู
คือไม่จกไปรู้เลย
มันจะไปเนี่ยแล้วค่อยจกเขาตรงนี้เอากุ้งออกก่อน
อ่ะจกไปเลยก็ได้จกรูนี่มันใหญ่กว่าเดี๋ยวทั้งนั้นมันจกยาก
สัก
เออ
นี่แหละไม่ได้แม่จกให้ จับไว้
อืม เออ
นี่ก็รุดออก
ไล่จับกัน ลุงดังรั่วเปล่า เคาะนี่ โอ้
มีอันหนึ่งเลยไอ้ตัวเวลานั้นมันพุบไม่ค่อยได้
ยังถ่ายอยู่เหรอ
เออนั่นเห็นอยู่ ไหนเคาะแล้ว
มันเขาเรียกว่ามันนอกแล้ว
จะไป ใส่
ทางนี้มันจะลง ดีกว่ากัน
ไม่เห็นมีภาพ
โอ้โหหน่อย
มันจะออกทำไมตะปู
จับตรงนี้มันไหน
อ๋อ
ไหน จะรับ
โอ้มันติดที่ไหน
จับเอง กระโดดออกมาหากองไฟขึ้นดานผาผาไฟ
ไปหมดแล้ว ปูใหญ่นะ แต่ตัวมันขึ้นใหญ่กว่า นี่ออกยากใช่ไหม
ก็ไอ้สนามไอ้มันใหญ่ นี่มันยังไม่ค่อยใหญ่นะจ๊ะยายสิน
โอเค แบบนี้มึง แล้วก็ยากออกไปนะปูนี่
มีพาดไหน
น้อง จัดการดิ
ไหน นี่ฮะ ไว้
ไม่ค่อยออกนะ
มันหนีบเลยดิ
หนีบเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวทำคายก่อน คายแล้ว
ปล่อย
มันเอาตัวขวางไว้ทำไงมันจะลง
ตัวใหญ่ลงลงก็ลงเนี่ยมันไม่ได้หนีบ
มันใหญ่โพด
มันไปเข่าอันหน่อยนะ โอ้มันมัดไว้เนาะ
ขัวเลยเอาไปทำงานโอ้
เออ
อะไรขัวกินตอนนี้เนี่ย
ทำอะ
ไม่เป็นไร
ทำ
เอา โอ้โห โหยาวก็ไม่ได้เกะออก
มีอะไรเยอะไปลงดักในถุงอ่ะนั่นน่ะ พี่น้องกัน
เหมืองเลย
นั่นแหละเมืองนั่นแหละ
ปอยาว
หูก็ยังไม่ค่อยเขาเลยแสดงว่ามืดเลยเนาะ
กุ้งอ่ะ
หูน่ะ
ปู
มันแล้ว เพราะว่าไม่ได้ใส่ที่กระพื้นนะ มันเลยไม่เดินเข้าไม่ได้ไง แต่ใส่ที่กระพื้นจะเดินเข้า ติดเนาะ
อ่ะน้องง้อไปทำงานแล้วเหรอ
ใช่แล้วยังรถยังอยู่ ถึงเวลาเขาเลย แล้วครับรถไปถึงวิ่งเขาเลยเนี่ย เนี่ยรถ ติดอีก นี่
บทจะออกง่ายก็ง่าย
ใช่
อืม
อยู่ข้างบนอีกตัวนึง อ่ะแล้วตายแล้วเหรอ
ไปแล้ว กระโดดพัดออกทำไม ลบตัวนี้
เก้งตายอ่ะ
เออ เลย ดูผลงานครับผลงานรวม
นี่ดูผลงานรวม
กบสองตัว กระปู ปูไม่ค่อยเข่าเมื่อวาน
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว10 อัน
แต่มาก่อนคิดเหลือหน่อยนะ
อืม
เพราะว่ามันเขียนในสระเนาะ
นั่นแหละ มันท่านมันไม่ลงมา
น้ำไหลวิ่งผ่าน
เห็นไหม
เอาไว้ก่อน
ตะเวด งานรวม นี่เก็บ ที่ไหนวะ
นี่
หอย ครับผมผลงานวันนี้ โอเคอยู่ ก็ปิดคลิปตัวนี้ครับเจอกันในพี่หน้าครับผม